สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้นักเรียนได้ทำในช่วงที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของผังงานนะคะ flowchart ในที่นี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ ฟังเสียง ฝึกการออกเสียงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงสัญลักษณ์แต่ละตัวนะคะของการที่เราจะเขียนผังงานนะคะ อ่ะ ตัวแรกเลย
Flowchart. Decision. Input output. Document symbol. Symbol. Terminal. Connector. Manual input. Flow line. Line. Display. Off-page connector. Process. Word.
หน้าครบแล้วนะคะ สัญลักษณ์วันนี้จะมีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ มีทั้งหมด สิบ ตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกนะคะ decision decision นี้นักเรียนจะคุ้นเคยกันดีอ่ะมีตัวที่นักเรียนคุ้นเคยอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวนะคะ อันแรกเลยที่เราคุ้นเคยก็จะเป็นสัญลักษณ์ decision นะคะ ความหมายของมันก็คือจะเป็นสัญลักษณ์เรื่องของการตรวจสอบเงื่อนไขเพื่อใช้ในการตัดสินใจนะคะอันนี้เป็นตัวแรกที่เราคุ้นเคยกัน ตัวที่สองจะเป็นสัญลักษณ์ input output นะคะ ตัวนี้จะเป็นการรับแล้วก็แสดงข้อมูลเข้ามานะคะ โดยที่เราไม่ระบุอุปกรณ์ อันนี้เราก็ใช้บ่อยนะ อ่ะ อีกตัวหนึ่ง document symbol ตัวนี้เราจะยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เขาจะเอาไว้ใช้ในระดับที่สูงขึ้นนะคะ อ่ะ ตัวต่อมา terminal นะคะ terminal จะเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับการเริ่มต้นหรือว่าสิ้นสุดนะคะ อ่า นักเรียนจะจำได้ว่าบางครั้งที่ครูให้เราเขียนผังงานนะคะ มันจะต้องเริ่มต้นด้วยสัญลักษณ์นี้ทุกครั้งเลย แล้วก็จบด้วยสัญลักษณ์นี้ทุกครั้งเลยนะคะ สัญลักษณ์ต่อมานะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่า connector นะคะ หรือว่าตัวที่เป็นจุดเชื่อมต่อภายในนั่นเองนะคะ เราก็จะใช้เชื่อมต่อเมื่อเวลาที่นักเรียนเขียนหน้านี้แล้วมันไม่พอนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวา เราจะใช้ตัวนี้นะคะในการเชื่อมต่อ อีกอันนึงตัวต่อมาจะเป็น manual input นะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้ manual input นะคะ จะเอาไว้รับข้อมูลนะคะ เข้าทางแป้นพิมพ์ ตัวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ อ่าตัวต่อมาสัญลักษณ์ four line นะคะ ก็คือเป็นหัวลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะคะ อันนี้จะเป็นทิศทางการทำงานนะคะ เป็นทิศทางการทำงานของการไหลของข้อมูลนะ อ่ะตัวต่อมาสีเขียว display นะคะ display ตัวนี้จะเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอ อ่าเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอนะคะ คือเราไม่สามารถจับต้องได้ แต่เราจะมองเห็นในหน้าจอของเรานะคะ ตัวต่อมาสีฟ้า Off Page Connector นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อคนละหน้า ซึ่งจะต่างจากตัว Connector นะคะ ที่จะเชื่อมต่อในหน้าเดียวกัน ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น Process นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบวนการหรือว่าการประมวลผลนะคะในแต่ละครั้งที่มีการทำงานนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เบื้องต้นนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับผังงาน หรือเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า flowchart หรือ flowchart นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาถึงกิจกรรมที่จะให้นักเรียนทำนะคะ กิจกรรมนั้นจะอยู่ในใบงานที่ครูแจกให้ก็คือหน้านี้เลย หน้าแรกนะคะ ให้นักเรียนเชื่อมโยงนะคะ ให้นักเรียนเชื่อมโยงจับคู่ ซึ่งเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถที่จะ back กลับไปฟังช่วงเริ่มต้นได้นะคะ ก็คือให้นักเรียนจับคู่สัญลักษณ์ทางด้านซ้ายมือกับความหมายที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะอ่ะเดี๋ยวจะจับคู่ตัวอย่างให้นะคะหนึ่งคู่อ่ะตัวแรกเลย decision decision นะคะ พูดไปแล้วว่ามันเป็นการตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะนักเรียนก็ลองดูนะคะ ตรงไหนเอ่ยอ่ะอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะตรวจสอบเงื่อนไข นักเรียนง่ายๆเลยนะคะ โยงเส้นอ่ะเดี๋ยวเติมสีก่อนอ่ะโยงเส้นมานะคะอ่ะแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ปากกาโยงเส้นง่ายๆเลยนะคะ นี่คือกิจกรรมที่หนึ่งนะคะอ่ะต่อไปมันจะมีหน้าที่สองหน้าที่สองนักเรียนดูจากภาพนะคะ หน้าที่สองจะเป็นผังงานหน้าผังงานเปล่าๆเลย ให้นักเรียนวาดรูปนะคะ วาดรูปสัญลักษณ์ทั้งสิบสัญลักษณ์ลงไป หนึ่งถึงสิบ เลย โดยบอกชื่อด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อันนี้คือหน้าที่สองนะคะ ต่อไปหน้าที่สามอ่าอันนี้ก็จะสนุกขึ้นมานิดนึงนะคะ หน้าที่สามนะคะ ให้นักเรียนบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนหาคำนะคะอ่าหาคำซึ่งถ้านักเรียนงงนะคะจำไม่ได้นักเรียนกลับไปดูหน้าแรกนะคะ กลับไปดูหน้าแรกอ่ะคำในที่นี้อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้อ่ะเดี๋ยวช่วยกันหานะคะอ่ะช่วยกันดู อ่ะเดี๋ยวจะใช้สีเหลืองอ่ะคำแรกนะคะคำแรกจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดหาเจอไหม decision อ่ะหาไม่เจอยังไม่เจออ่ะนักเรียนลองหาดูนะคะอ่ะแต่คุณครูจะดูคำอื่นนะคะคำที่ครูเจอนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำที่สี่การแสดงผลทางหน้าจออ่ะการแสดงผลทางหน้าจออ่ะเจอแล้ว ถ้านักเรียนเจอนะคะ เจอคำศัพท์คำไหนให้นักเรียนใช้สีนะคะ ให้นักเรียนใช้สีลากยาวๆเลยนะคะ เป็นอ่าเม้นเอาไว้นะคะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผิดด้านนะคะอ่ะ display ฝั่งนี้นะคะทำไมไม่ไปอ่ะ display ไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวลบออกก่อนนะคะ อืมอ่ะเดี๋ยวใช้ดินสอละกันอ่ะคำแรกที่ครูเจอนะคะคำว่า display ได้แล้วหนึ่งคำนี่เลย display วงไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะใช้วิธีการใช้สีนะคะ ระบายตรงคำนะคะ อาจจะแยกสีก็ได้ อันนี้คือคำแรกนะคะอ่ะคำต่อมาที่ครูหาเจอใกล้กันเลยคำว่า flow line อ่ะ flow line F L O W L I N E อ่ะนี่ไงคำที่สองนะคะอ่ะชิ้นนี้นะคะให้สองคำ ถ้าใครตั้งใจดูนะคะ ก็จะได้ไปโดยที่ไม่ต้องหาเองนะคะ อีกแปดคำที่เหลือนักเรียนก็ไปหาเองนะคะอ่ะส่วนใบงานชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบทดสอบทั้งหมดเลยนะคะอ่ะเป็นแบบทดสอบทั้งหมดเลย ก็จะมีอยู่สิบข้อเหมือนกัน ก็จะถามจากสัญลักษณ์ที่ครูให้ไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ อย่างข้อแรกถามว่าจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด นักเรียนก็ดู A B C D นะคะ ข้อไหนที่เป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดนะคะอ่ะข้อนี้ไกด์ให้นะคะ จะเลยให้หนึ่งข้อ คำตอบข้อนี้ก็คือข้อ D นะคะ terminal นั่นเองอ่ะเมื่อนักเรียนรู้คำตอบนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะอ่ะสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีชิ้นงานอยู่สี่ชิ้นงานนะคะ ไม่ยากนะคะ ให้นักเรียนทำความเข้าใจ ถือเป็นการทบทวนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ผังงานที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงป ห้า เราก็เรียนผ่านมาแล้วนะคะ เราก็ได้ฝึกเขียนผังงานนะคะ การเขียนผังงานแบบลำดับแบบมีเงื่อนไขไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในระดับที่มันยากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสวัสดีค่ะ